สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON News ประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BOON News ได้ทาง Facebook BOON News YouTube ข่าวบุญ News ค่ะ และยังสามารถติดตามรับชมทบทวนใน Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารที่น่าสนใจนะคะ ไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า เข้าวัดในวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เราก็มาประชุมกัน มานั่งพร้อมๆกัน เอาพลังหมู่ เพื่อที่จะทำให้เรามีกำลังใจ หรือมีอารมณ์ที่จะหยุดจะนิ่ง ให้ใจใสๆ แล้วภาคบ่ายเราก็จะได้มาร่วมระลึกนึกถึงบุญ อธิษฐานจิต อุทิศส่วนกุศลแล้วก็แก้ไขข้อบกพร่องของตัวเอง อย่างนี้ชีวิตของเราก็สมบูรณ์ เรียกว่าในหนึ่งสัปดาห์นะคะ หาวันเวลา โดยเฉพาะวันอาทิตย์นะคะ มาใช้เวลาของครอบครัวให้อยู่ในบุญในกุศลกันค่ะ ช่วงนี้เรามาเริ่มติดตามข่าวแรกกันนะคะ ไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจังหวัดตราดค่ะได้จัดงานบุญพิธีทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสร้างสุขพิมานสรานรมหรือห้องน้ำนั่นเองค่ะ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจังหวัดตราดได้จัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างสุขพิมานสรานรมถวายไว้ในพระพุทธศาสนาณห้องสัมมนา เอส พี ดี สอง อี สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายโดยริ้วขบวนผ้าป่าสามัคคีของท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยคณะประธานรองอัญเชิญพระไตรตามด้วยท่านประธานพระป่าคือกัลยาณมิตรเพิ่มศักดิ์กัลยาณมิตรอารัญญาชีวาวัฒนานนท์ ได้อัญเชิญผ่านพระไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความปลื้มปิติโดยมีพระอาทิตย์อติมังคโลเป็นประธานสงฆ์ นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งผ่อนคลายสบายตามเสียงเทปนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งน้อมถวายผ้าไตรแด่ท่านประธานสงฆ์ ในส่วนของคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยผู้แทนสาธุชนได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และนำกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อเป็นผังสำเร็จ ในโอกาสนี้ท่านเจ้าภาพได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายไว้เพื่อสร้างสุขพิมานสรานรมให้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจังหวัดตราด เนื่องจากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกยังไม่มีสุขพิมานหรือห้องน้ำสำหรับผู้จรมาจากทิศทั้งสี่ วันนี้ผู้มีบุญจึงได้ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญสร้างความสะดวกสบายให้สำเร็จ สำหรับการสร้างสุขพิมานสรานรมประกอบด้วย สุขพิมานสำหรับพระภิกษุสงฆ์จำนวนสี่ห้อง ผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งห้อง สุภาพบุรุษจำนวนสองห้อง และสุภาพสตรีจำนวนเจ็ดห้อง ในช่วงนี้ทางศูนย์ก็ได้ทยอยปรับพื้นที่เพื่อเตรียมรองรับการสร้างสุขพิมานอย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกปลื้มมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็นประธานทอดผ้าป่า สร้างห้องน้ำของศูนย์แก้วตะวันออกนะคะ เป็นบุญกระทันหันนะคะ ทราบเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยาค่ะ แล้วก็ท่านก็ชวนมาว่ามาร่วมบุญสร้างห้องน้ำกัน ได้ยินก็เป็นปลื้มค่ะ เพราะว่าพระอาจารย์ท่านเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจสูงมากๆนะคะ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะคะ เมื่อทราบอย่างนี้นะคะ เราก็รีบคว้าโอกาสนะคะ ในการที่จะมาเป็นผู้สร้างนะคะ เป็นผู้เริ่มบุก- บุกเบิกนะคะ ศูนย์ของท่าน ซึ่งเป็นตะวันออกที่สุดในประเทศนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ เราก็จะได้รับบุญต่อเนื่องไปยาวนานนะคะ ก็บุญจากการสร้างห้องน้ำเนี่ยนะคะ สำคัญมากค่ะ เป็นทุกอันดับแรกของ ของร่างกายมนุษย์นะคะ ปวดถ่ายหนัก ปวดถ่ายเบานะคะ แล้วเมื่อผู้ที่เดินทางไกลมากว่าจะมาถึงศูนย์แก้วตะวันออกเนี่ย ไกลมากค่ะ มาถึงทุกๆท่านก็จะมีทุกข์ติดตัวมา แต่เราเนี่ยจะเป็น เอ่อ เป็นด่านแรกที่ได้ปลดทุกข์นะคะ ก่อนที่ เอ่อ ผู้มาเยือนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ พระคุณเจ้าหรือว่าญาติโยมนะคะ มาถึงเนี่ยไกลมากแล้ว อัดอั้นมานานแล้วนะคะ มาถึงก็จะได้ปลดทุกข์ก่อนในเรื่องนี้นะคะ เราได้รับบุญก่อนเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ทราบข่าวนะคะ บุญนี้นะ ห้องน้ำยังต้องการอีกหลายห้องนะคะ แล้วก็เรามาร่วมกันทำความสำเร็จให้กับศูนย์แก้วตะวันออกกันนะคะ มากันเยอะๆนะคะ ทรัพย์ไม่ว่าจะมากหรือน้อย ขอให้ได้มามีส่วนร่วมด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ
ปลื้มมากๆเลยค่ะที่ได้มาเป็นร่วมพิธีทอดพระป่านะคะของศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจริงๆตอนแรกเจี๊ยบก็ไปไปตั้งแต่วันที่ทอดพระป่ารอบแรกนะคะที่ศูนย์ก็คือประทับใจมากปลื้มมากแล้วก็ ตั้งใจมากวันนี้นะคะว่าเนี่ยในความตื้นตันก็ยังอยู่ จริงๆตั้งใจจะไปเป็นเจ้าภาพใหญ่ด้วยค่ะก็ขอให้บุญเนี้ยค้ำจุนแล้วก็เหล่าสาธุชนทุกทุกทุก ที่ที่ที่ได้ฟังแล้วก็ได้ได้ อยากร่วมบุญนะคะยืนอยากให้มาช่วยกันเยอะๆค่ะจะได้ปลื้มไปด้วยกันแล้วก็ได้บุญเท่าๆกันทุกท่านค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เรามาปลื้มใจกันต่อนะคะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกันค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างกรุงเทพมหานคร จัดพิธีทอดผ้าป่าและตอกเสาเข็มต้นแรก สถาปนาอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนและอาสาสมัครค่ะ
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส
เมื่อวันเสาร์ที่สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า สร้างอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง โดยคณะเจ้าภาพได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม เต็มเปี่ยมไปด้วยความปลื้มปิติในบุญ สำหรับประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าในเดือนนี้ได้แก่กัลยาณมิตร สุมาลี รัตนสิริวิไลและครอบครัว โดยภายในงานได้กราบนิมนต์พระครูใบดีกาอำนวยศักดิ์มุนิสโก เป็นประธานสงฆ์ เมื่อเริ่มประกอบพิธีทอดผ้าป่า ได้เรียนเชิญกัลยาณมิตร วิชิต รัตนสิริวิไล กล่าวคำอัญเชิญเทวดา ส่วนทางด้านกัลยาณมิตร สุมาลี รัตนสิริวิไล นำกล่าวคำถวายผ้าป่าจากนั้นคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่า ก่อนที่กัลยาณมิตรวิสิทธิ์ รัตนสิริวิไล จะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรวรพจน์ ทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรอนุสรา รัตนสิริวิไล นำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร ลำดับถัดมากัลยาณมิตรวัฒนาอุดมภักดีพงศ์ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรปทุมวันอุดมภักดีพงศ์นำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช ส่วนกัลยาณมิตรอัญชนาวงศ์สุรไกร และทนายประสิทธิ์สันจิต นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ลำดับสุดท้าย กัลยาณมิตรวินิต ผันวิริยรัตน์ นำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะประธานเอกได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ เช่นเดียวกับคณะประธานรอง ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ด้วยจิตที่เลื่อมใส ซึ่งปัจจัยไทยธรรมที่ทุกท่านได้น้อมถวายในครั้งนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญอันจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต เพราะทุกท่านต่างทราบดีว่าบุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งและก่อให้เกิดประโยชน์สุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า จึงสละทรัพย์ออกให้ทาน สละความตระหนี่ ไม่ประมาทในชีวิต เร่งสร้างบุญสร้างบารมีติดตัวไปให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ และในวันนี้คณะประธานเอกยังได้มอบทุนการศึกษาแก่เยาวชน และมอบกองทุนแก่อาสาสมัคร ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง จากนั้นเป็นการประกอบพิธีตอกเสาเข็มต้นแรก เพื่อสถาปนาอาคารศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง โดยกราบนิมนต์พระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโข เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งท่านได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพ ที่ได้ร่วมกันสถาปนาอาคาร ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง พร้อมทั้งปิดแผ่นทองที่เสาเข็ม เป็นปฐมฤกษ์ ต่อด้วยคณะประธานเอก ก็ได้ร่วมกันปิดแผ่นทองที่เสาเข็ม โดยใจที่ปีติอิ่มเอมในบุญ ซึ่งในวันนี้กัลยาณมิตรวินิตพันธ์วิริยรัตน์ได้กล่าวถึงความสำคัญของการสร้างอาคารหลังนี้ เพื่อรองรับคณะพระธรรมยาตรา และใช้ในการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
วันนี้ก็ได้มาร่วมงานตอกเสาเข็มต้นแรก สถาปนา อาคารศูนย์ปฏิบัติธรรม น้ำใสใจสว่างนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ หลวงพ่อท่านเตรียมไว้สำหรับ ต้อนรับนะครับคณะพระธรรมยาตรานะครับในเส้นทางพระผู้ปราบมารนี่นะครับซึ่งตามเส้นทางแล้ว จุดสุดท้ายก่อนที่จะไปวัดธรรมกายก็คือจะไปที่วัดปากน้ำ สถานที่ตรงนี้ครับจะเป็นที่รองรับคณะพระธรรมยาตรานะครับจะได้มาพักปฏิบัติธรรมมาทำกิจวัตรกิจกรรมนะครับ เพื่อที่จะได้ไปที่วัดปากน้ำนะครับดังนั้นวันนี้ต้องถือว่าเป็นบุญใหญ่ของพวกเราทุกคน ที่ได้มาร่วมกันสถาปนานะครับ ซึ่งใครได้ทราบข่าวนี้ ก็เรียนเชิญนะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่เราจะได้มา ต้อนรับคณะพระธรรมยาตราหรือว่าจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมช่วงที่ไม่มีธรรมยาตราสถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นที่รองรับการปฏิบัติธรรมได้นะวันธรรมดาหรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่า เหมาะนะครับเพราะว่าอยู่ต้องถือว่าอยู่ในกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะครับไปมาสะดวกและก็สถานที่ก็ร่มรื่นเงียบสงบนะครับแต่ตรงนี้เงียบสงบมากไงก็มาร่วมกันสถาปนาแห่งนี้นะครับแล้วก็เอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยนะครับสาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันค่ะที่ข่าวจากนักเรียนโรงเรียนบ้านท่าสวรรค์จังหวัดเลย เข้าร่วมโครงการค่ายอบรมศีลธรรมค่ะ โรงเรียนบ้านท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย นำโดยนายวิทูลสุรอุดร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าสวรรค์ พร้อมคณะครูและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เข้าร่วมโครงการค่ายอบรมศีลธรรม ระหว่างวันที่สองถึงสามตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย โดยภายหลังพิธีเปิดการอบรมแล้วพระอาจารย์ได้เทศสอนธรรมะ พร้อมทั้งนำคณะครูและนักเรียนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นั่งสมาธิทำใจให้สงบนิ่ง พร้อมที่จะเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทีมงานให้การอบรม จากนั้นนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติคุณธรรมพื้นฐาน ทั้งความมีระเบียบวินัย ความเคารพ และความอดทน ผ่านการเข้าฐานกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งทุกคนต่างให้ความร่วมมือและสนุกสนานกับการเข้าร่วมแต่ละฐานเป็นอย่างมาก เพราะทุกฐานกิจกรรมสอดแทรกความรู้ และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งกิจกรรมอบรมในครั้งนี้ถือเป็นการเชื่อมหลักบ้าน วัด โรงเรียนให้กับนักเรียน เพื่อเป็นหลักการในการใช้ชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนา และเพื่อเป็นต้นแบบให้กับเพื่อนนักเรียนในโรงเรียน เป็นคนดีของสังคมต่อไป และภายหลังจบโครงการน้องๆนักเรียนทุกคนต่างประทับใจที่ได้รับความรู้มากมาย และจะนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกับการเรียนค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับโครงการดีๆ อบรมเยาวชนนะคะ มาต่อกันที่ธุดงคสถานพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนาค่ะ เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ ยอสุทธจิตโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกเป็นประธานสงฆ์ นำประกอบพิธีกรรม โดยพิธีเริ่มในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมทั้งร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามหลักวิชา ก่อนที่จะกล่าวคำบูชาข้าวพระ ทั้งยังได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี จากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช พิธีกล่าวคำถวายกองบุญ ค่าไฟฟ้า พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ เพื่อร่วมบุญทุกทุกบุญกับธุดงคสถานพิษณุโลก และเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาท พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้นอกจากทุกท่านตั้งใจมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระแล้ว ยังได้จัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวอันประณีตมาร่วมประกอบพิธีเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่ที่เหล่ากัลยาณมิตรจังหวัดพิษณุโลกต่างให้ความสำคัญมาร่วมงานบุญ พร้อมทั้งชักชวนบุคคลอันเป็นที่รัก บุคคลในครอบครัวมาร่วมสั่งสมบุญด้วยความปลื้มปิติเบิกบานใจค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ช่วงนี้เราไปรับชมข่าวบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ เราไปกันที่วัดพระธรรมกายบอกโดประเทศฝรั่งเศส จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ พุทธศาสนิกชนในเมืองบอกโดประเทศฝรั่งเศสได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระประจำอาทิตย์ต้นเดือนตุลาคม พร้อมกับที่วัดพระธรรมกายประเทศไทย ณ วัดพระธรรมกายบอกโด โดยภายในพิธีพระมหาสุริยันวิสุทธิชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบอกโด ท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นกาย วาจาใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ พร้อมที่จะกล่าวคำบูชาข้าวพระและอธิษฐานจิตตามหลักวิชาด้วยใจที่ผ่องใส จากนั้นคณะเจ้าภาพได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ทั้งนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในภาคบ่ายทุกท่านปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ถวายเป็นพุทธบูชา และร่วมถวายระเบียบดอกไม้ หน้ารูปพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ถวายเป็นกตัญญูบูชา ด้วยความเคารพและศรัทธายิ่ง จากนั้นพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง และรับพรพระด้วยความปลื้มปิติเบิกบานใจกันทุกท่านค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยมีกัลยาณมิตรรัฐ กัลยาณมิตรพเยาเนตรไทย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายสุคันธมาลา บูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีกัลยาณมิตรเคนเหงาศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวานวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรภูลพิไล บัมการ์เนอร์ และกัลยาณมิตรทองสายพารา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรม บูชาข้าวพระ พร้อมสัญญาณถ่ายทอดสดพิธีบูชาข้าวพระจากวัดพระธรรมกายประเทศไทย ต่อด้วยพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตร รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมร และกัลยาณมิตรนงนุชภูลสวรรค์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม และรับพรจากคณะสงฆ์ ทั้งยังได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกาย ดี ซี ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดพิธีบวชอุบาสิกาแก้วรุ่นที่ห้า ถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายค่ะ โดยในระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านได้รับมอบสบายแก้วก่อนที่จะได้ร่วมพิธีสมาทานศีลแปด ทั้งยังได้รับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมีจากพระอาจารย์ที่หมุนเวียนกันมาเทศสอน นอกจากนี้อุบาสิกาแก้วทุกท่านยังได้ร่วมกิจกรรม สร้างโลกแก้วออกกำลังกายบริหารขันธ์ ปลูกดอกไม้พัฒนาบริเวณรอบวัด ปฏิบัติธรรมกลั่นกาย วาจาใจ ให้สะอาด ถวายภัตตาหารเช้า และเพลนอกจากนี้ยังได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ทั้งยังได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนอีกด้วย สำหรับโครงการอุบาสิกาแก้ว ทางวัดพระธรรมกาย ดี ซี ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ห้า จัดขึ้นเพื่ออบรมปลูกฝังศีลธรรมและอุดมการณ์พระพุทธศาสนาให้แก่สตรีชาวพุทธ ได้เป็นอุบาสิกาผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยอย่างแท้จริง นอกจากนี้เพื่อฟื้นฟูศีลธรรมและวัฒนธรรมชาวพุทธให้กลับมารุ่งเรือง และที่สำคัญเพื่อน้อมบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมต่างปลื้มปิติในบุญในกุศลที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีคณะลูกเสือจากกิลเฟิร์ดนะคะได้เดินทางมาศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนาและชมวัดณวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ เมื่อเร็วๆนี้คณะลูกเสือจากกิลเฟิร์ดนะคะได้เดินทางมาเรียนรู้พระพุทธศาสนาและชมวัดณวัดพระธรรมกายลอนดอน ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้กล่าวต้อนรับและสอนวัฒนธรรมชาวพุทธเบื้องต้น การกราบไหว้เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของไทย หลังจากนั้นพระอาจารย์ได้สอนให้เด็กๆนั่งสมาธินึกถึงดวงแก้ว แต่เด็กไม่คุ้นเคยนะคะ จึงได้เปลี่ยนเป็นนึกถึงแอปเปิล ซึ่งเด็กๆบอกว่าง่ายในการนึกไว้ที่กลางท้อง แล้วก็ให้มองแอปเปิลนั่งนิ่งๆนานๆ ให้เด็กๆนั่งพร้อมกัน ซึ่งผู้ปกครองที่มาร่วมกิจกรรมนะคะ ประทับใจมากที่เด็กๆสามารถนั่งสมาธิเงียบๆได้นานพอสมควร นอกจากนี้พระอาจารย์ได้ถามประสบการณ์จากเด็กๆ ซึ่งทุกคนกล่าวว่าชอบนั่งสมาธิ และทำให้พวกเขามีความสุขค่ะ จากนั้นเด็กๆทุกคนก็ได้เรียนรู้ ความรู้เบื้องต้นในพระพุทธศาสนาเรื่องทาน การรักษาศีลจากวิทยากรของวัด ทั้งยังได้ลองปฏิบัติจริง ด้วยการฝึกใส่บาตรแด่คณะสงฆ์และรับพรจากพระอาจารย์ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายทุกท่านได้ชมห้องและสถานที่ต่างๆภายในวัด ซึ่งบรรยากาศในวันนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนานและเด็กๆทุกคนก็สนใจ และชอบที่จะมาศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนาที่วัดพระธรรมกายลอนดอนค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ มาต่อกันนะคะที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรค่ะ ซึ่ง BOON NEWS ก็มีท็อป สิบ นะคะ ยอดสวดจากพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศด้วย ส่วนว่าที่ไหนจะติดอันดับกันบ้างไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ อันดับหนึ่งนครหลวงหนึ่ง อันดับสองนครหลวงสิบ อันดับสามนครหลวงสี่ อันดับสี่นครหลวงห้า อันดับห้านครหลวงสิบเจ็ด อันดับหกนครหลวงหก อันดับเจ็ดนครหลวงเก้า อันดับแปดนครหลวงสิบหก อันดับเก้านครหลวงสิบสอง และอันดับสิบนครหลวงสิบเอ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ อันดับหนึ่งจังหวัดอุบลราชธานี อันดับสองจังหวัดเลย อันดับสามจังหวัดศรีสะเกษ อันดับสี่จังหวัดลำพูน อันดับห้าจังหวัดมหาสารคาม อันดับหกจังหวัดอ่างทอง อันดับเจ็ดจังหวัดอำนาจเจริญ อันดับแปดจังหวัดสกลนคร อันดับเก้าจังหวัดร้อยเอ็ด และอันดับสิบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่เราได้ร่วมกันสวดกันไปทั่วโลกนะคะ ในช่วงนี้เรามีข่าวบุญมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ได้ร่วมงานบุญเนื่องในวาระครบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารในวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ภายในงานจะมีพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่สาม พิธีปลูกต้นซับบานชื่น พิธีจุดประทีปบูชา พระผู้ปราบมาร และพิธีฉลองชัย สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ยอด ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้าน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า จบค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ และเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาร่วมในพิธีบุญกฐินสำริดปีที่ สิบหก ค่ะ เป็นกฐินสมทบวัดกัลยาณมิตรทั้งภายในและต่างประเทศปีที่ หก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ วัดพระธรรมกาย พิธีกรรมนะคะ เริ่มในเวลา เก้านาฬิกา สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ และเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านร่วมกันปิดแผ่นทอง ลูกนิมิตมหาสมบัติ เพื่ออัญเชิญประดิษฐานในพิธีผูกสีมาสถาปนาอุโบสถ บูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธรรมชโยจำนวน สาม ดวง สาม วัด สาม ทวีปนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหารัตนวิหารคต คหนึ่ง วัดพระธรรมกายค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 นะคะ และเรียนเชิญท่านชายที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามพัน รูปค่ะ อบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยจะเข้าอบรมณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารงานบุญนะคะ ทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกายและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม ทั่วโลกได้ทาง ไลน์ โอ เอ บัญชีทางการวัดพระธรรมกายที่ แอส ไซน์ ดัมมคายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ พิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ได้ค่ะ และเราก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกกิจกรรมงานบุญที่ส่งกันเข้ามาให้เราได้ปลื้มใจกันไปทั่วโลกค่ะเรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่าปัจฉาตัปปติทุกกตังกรรมชั่วย่อมเผาผลาญตนในภายหลังค่ะช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ